สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm สี่ นะครับผมและ part นี้เป็น part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับโอบิโตะได้ดูดสิบหางเข้าไปนะครับ ก็เลยได้กลายเป็นร่างสถิตร่างของสิบหางนะครับผมและ part นี้เราก็มาดูกันว่าพวก naruto จะรับมือกันยังไงนะครับผม ถึงทุกคนจะรู้ในเรื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการมาดูในเกมก็จะเป็นการทบทวนรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่รอช้าเราไปลุยกันเลยครับ แล้วก็เราจะต้องเอา rank S มาให้ได้ทุกคนไปพลังสถิตร่างสิบหาง มันลงมาแล้ว รูปแบบเดียวกันกับเซียนหกวิถีนะครับ มีไอ้ตุ่มๆอยู่ข้างหลัง นี่
こうなっては俺は
ถ้าเป็นแบบนี้ข้าจะ
もう待ったはなしだ、柱間。
ข้ารอต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะฮาชิรามะ
まずい、
ไม่ได้การ
このままでは。
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็
木遁
คาถาไม้
木分身の術。
ไม้แยกร่าง เอาแล้ว ส่งร่างแยกออกไปแล้ว
やるぞ。
ลุยกันเถอะ sasuke มาวะ
あれってば
โฮคาเงะมากันก่อน
木陰のおっちゃんたちか。
นั่นคือพวกลุงโฮคาเงะรุ่นกันก่อนนะ
三人でやる気か。
คิดจะลุยกันแค่สามคนงั้นน่ะ
ああ、
ใช่
まずは先代様たちが
ก่อนอื่น ให้พวกท่านรุ่นก่อนก่อน
分身体で様子を探る。
ใช้ร่างแยกดูสถานการณ์ก่อนเถอะ
今俺たちに重要なことは
สิ่งสำคัญสำหรับพวกเราในตอนนี้คือวิเคราะห์คู่ต่อสู้ให้ดี
相手をしっかり分析することだ。やるぞ扉間。
เอาเลยโทบิละมะ
サルトビ。
ซารุโทบิ
おお。
เอาวะเล่นเป็นโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่ง อย่างไวเข้าในเรื่องอย่างไว อ่าไหนดูซิ พลังมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทบิรามะหนึ่งฮิรุเซนหนึ่งปีศาจจะทำให้ตาย ให้ quest ยากจังอะ
劉備の陣中。
นี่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 
を守って気を抜くな。
รับไป ซะ
よいな。
มาตรงมาตรงมาตรง
分かっております。気を抜かれてもどうにもならん。それほどの力を手に。
อุ้ยโดน อืม น่าจะไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววะ เลือดอะ นี่ไง มาทีนี้ฮิรุเซน
お前たちはなぜ否定を。
นี่นี่นี่
幸せだ。
โดนไปโดนโดน
神だ。
โดนโดน
考え、
สวย
悩み、
มา
失敗することで
ปึ้มอ๋อคาถาไฟเว้ยใช้ง่ายหน่อยอย่างนี้
その先にあるもの。
โอ้ยโอ้ย
ではその失敗の中、
ขัดให้หน่อยไอ้หนู
二度と取り戻せないものが。
น่าจะขัดไม่อยู่ดูทรง เจ็บปวดแสนสาหัส
もう一度やり直しを望む。
それはできない。
นี่ไง
俺は許されないのだ。
บังอาจมาดูแคนโฮคางิ
猿よ。
ชาร์จซะหน่อย
こやつとは見えているものが違う。話は通じぬ。
ใช้กระตึง นี่ นี่นี่
里を
มา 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 จะไปไหนไอ้หนู
納得したよ。その程度だから失敗したのだ。
หมัดตรง
分身とはいえ、わしら三人を相手に。
ตาย
この
ได้ผล การต่อสู้ได้บี
間違いない。
เมื่อกี้อุตส่าห์บอกจะเอา เอส จบเลย เสียเลือดไปเยอะนะทุกคน เมื่อกี้ ทุเรศมากครับ จบด้วยท่าไม้ตายก็ไม่ได้
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
この体、
ร่างนี้นะ
十尾が入っている分、
พอมีสิบหางสถิตอยู่
すり抜けはできないか。
จึงข้ามมิติไม่ได้สินะ
だが、
แต่
何の問題もない。
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
あれだけの攻撃を受けて
ถูกโจมตีเข้าไปขนาดนั้นแต่กลับไม่สะเทือนเลยนะ
平然と。お前たち死人に
คนอย่างไอ้คนตายอย่างพวกแกไม่มีสิทธิ์พูดถึงอนาคตหรอก
未来を語る権利はない。お前たちはただ
พวกแกมันก็แค่ อุ๊ย
まずい。
ไม่ได้การ
過去に眠っていればいい。
จงหลับไหลอยู่ในอดีตไปซะเถอะ โอ้โห มันคือลูกอะไร
おっちゃんたちが。
ลูกนิมิต
なんだ今の。
เมื่อกี้มันอะไรกันนะ
奴の背にある黒い
ลูกสีดำที่หลังอะ ฉันได้มาทำ
それを爆発的に拡大させたのだ。
ทำให้มันขยายออกอย่างรุนแรง
二代目のおっちゃん。
ลุงรุ่นสอง
安心しろ。
ไม่ต้องห่วง
やられたのは全員分身だ。
ที่โดนไปน่ะมันก็แค่ร่างแยก
え、あ、そっか、
เอ่อ อย่างนี้นี่เอง
そうだった。
しかし、
แต่ชายคนนั้น
あの男、厄介な相手だ。
รับมือลำบากทีเดียวละ
俺は今、
ตอนนี้น่ะ
忍びの祖と同じ力を手にしたのだ。
ฉันได้รับพลังแบบเดียวกับต้นกำเนิดแห่งนินจามาแล้ว
今までのお前らの常識では測れんぞ。
ใช้สามัญสำนึกของพวกแกในการตัดสินเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้หรอกนะ
オビト、
โอบิโตะ สิ่งที่เธออยากเป็นน่ะคือโฮคาเงะต่างหาก
お前がなりたかったのは火影のはずだ。どうしてこんなことを。
ทำไมถึงทำแบบนี้
今さら説教か。
มาสั่งสอนนะป่านนี้เหรอ
遅すぎやしないか。
ไม่ช้าไปเหรอ
先生。
คุณครู
あんたはいつも
คุณน่ะ
肝心な時に
ช้าเกินไปตอนช่วงเวลาสำคัญตลอด
遅すぎる。俺の死が火影でよかったよ。
ดีที่อาจารย์ของตัวเองเป็นโฮคาเงะ
おかげで
เลยทำให้ฉัน
火影を諦められた。
ตัดใจจะกลายเป็นโฮคาเงะได้น่ะ
確かにあの時
ถ้าในตอนนั้น
すぐにオビトだと気づいていれば、
เรารู้ตัวว่าเป็นโอบิโตะแล้วก็
俺がオビトを止められたかもしれない。
เราจะหยุดโอบิโตะสำเร็จก็เป็นได้
この忍び世界がこんなことにならなかったかもしれない。
โลกนินจาอาจจะไม่ต้องมาพบกับเรื่องแบบนี้ก็ได้
俺の死でありながら
เป็นถึงอาจารย์ของฉันแท้ๆ
俺に気づきもしなかっ
แต่ไม่รู้ตัวว่าเป็นฉัน
た。所詮そんなもんだ。
สุดท้ายคุณมันก็แค่นั้น
結局のところ、
เส้นทางที่คุณเดินมาทั้งชีวิตเนี่ย
あんたの歩んだ道は
มันคือความล้มเหลว
失敗そのものだった。
火影になれなかったお前が
นายที่ไม่มีปัญญาเป็นโฮคาเงะนะ
火影をバカにすんじゃねえぞ。
อย่ามาดูถูกโฮคาเงะเชียวนะ
何より火影になった
ยังไงก็ตาม อย่ามาดูถูกพ่อ
俺の父ちゃんをバカにすんじゃねえ。
ที่ได้เป็นโฮคาเงะของฉันนะเฟ้ย
大丈夫だってばよ。
ไม่เป็นไรหรอก
俺
ฉันรู้ดี
知ってっから。
木の葉の誰より、
ยิ่งกว่าใครในหมู่บ้าน
任界中の誰より、
ยิ่งกว่าใครในโลกนินจา
オビトなんかより、
ยิ่งกว่าโอบิโตะ
父ちゃんが何一つ失敗してないこと、
เพราะพ่อฉันไม่ทำอะไรผิดพลาดสักอย่างนะ
一番よく知ってっから。
ฉันรู้ดีที่สุด
だから、
เพราะอย่างนั้น
行こうぜ、
ลุยด้วยกันนะพ่อ
父ちゃん。
ซึ้ง มันตัดออกไปเยอะมากเลยเนี่ยในเกมอะ เอามา วิชาพ่อลูกคาถาของมินาโตะหนึ่งครั้งคอมโบยี่สิบแล้วก็จบจะทำให้ตาย ได้เดี๋ยวแล้วเราจะเป็น naruto โอ้โห
お前は
เปิดมาอย่างนี้เลยฮะ
現実を見ない。
นี่ไงหนึ่งดอก เอาไปซะ
誰がそんなこと決めた。
รังแกลูก รังแกลูกรังแกลูกฉันเหรอ
負けね
เอาคาถาเซียนไปแดกอุ้ยคาถาเซียนแรง
え。甘い。
โอ้ย
よっと。
นี่สมแล้วที่มันแพ้ทางคาถาเซียนอะชาร์จโอ้ยไม่โดนว่าวเอาไปกินมันไม่มีนั่นแล้วนี่ไงเต็มสวยนี่เอาไปอีกบึมบึมเอาไปอ่ะดาวกระจายกกจักโอ้โหไม่โดนอ่ะอ่ะอ่ะชาร์จชาร์จชาร์จนี่ไงเปี้ยงพอเปิดตายโอ้ยดีไม่ตายมามามานั่นแหละสวยพุ่งเข้ามาอย่างนั้นแหละ
父ちゃんをバカにしたてめえは
กับแกที่ดูถูกพ่อฉันน่ะ
絶対許さねえ。
ยังไงก็อภัยให้ไม่ได้เย naruto ระเบิดไปได้แค่เอว่ะดีขึ้นมาหน่อยนึงเสียเลือดเยอะเกินไปจริงๆอ่ะ
お前がどんなにすげえ力を手に入れても
ไม่ว่าแกจะได้พลังยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่พวกเราไม่มีวันยอมแพ้
俺たちは絶対に諦めねえ。
ไปกันต่อ naruto โหมดเซียนโหมดเซียนเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะของ naruto ดูแบบใช้ได้ดีอ่ะใช้ได้ตลอดพอๆกับจักระเก้าหางอ่ะถึงจะฟื้นฟูร่างกายขนาดไหนแต่ก็ทำความเสียหายได้อยู่นะ
いくら回復しようがダメージは与えられるんだ。連合のみんなで力を合わせれば
ถ้ารวมพลังของพันธมิตรนินจาทุกคนเข้าด้วยกัน
どんなに強えやつだって
ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดไหนก็โค่นลงได้แน่ๆล่ะโอบิโตะสะบักสะบอมเหมือนกันนะเจ็บอยู่นี่จบแล้วพลังสถิตร่างสิบหางจบได้
絶対にぶっ倒せる。
B แน่เลยว่ะแรงแรง B นะครับผมพลาดไปถึงสองอันโอเคไม่เป็นไรครับเราไปลุยในเรื่องต่อไปกันเลยไปมาครับในเรื่องต่อมาการต่อสู้ของคนรุ่นก่อนเอาวะมาดาระกับฮาชิรามะ
邪魔をするな、まだら。
มาดาระอย่ามาขวาง
こうなってはやらねばならないことが。
ข้ามีสิ่งที่ต้องทำในสถานการณ์เช่นนี้
何のことだ。
คิดจะทำอะไรอะ
もう少しお前をいただく。
อีกนิดเดียวจะได้ตัวเจ้าแล้วอะ เอาวะ มาทำอะไรวะ บวกเลยปะ มาดาระเล่นเกมไวนะครับ โอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว จะเอา จะเอาแบบฝีมือที่ไหนสู้มันนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งนี่ก่อน
扉間を少し褒めてやりたい気分だな。
นี่ นี่นี่ นี่ นั่น
悪魔。
นี่ โอ้โห
奴が江戸転生の術を作ったおかげで、こうして再び本気のお前と戦うことができる。
โดนสวน พุ่งไปนี่ ปุ้ง ชาร์จ
本来ならば、もう叶わなかった戦い。
โอ้โอ้โอ้พุ่ง พุ่ง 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 พุ่ง
現在の火影に比べ柱間、
จัด หมัดตรง เปี้ยง
やはりお前は俺を楽しませてくれる。知っているか？
ชาร์จ นี่ นี่
今の世は、俺たちの時代に比べかなり非力になっているぞ。
โอ้โหโดนท่าเคาน์เตอร์อีกแล้ว
今と昔では
นี่นี่ เปี้ยงเปี้ยง
求められているものが違う。力が全てではない。
นี่นี่ ไม่มีเวลาให้พักหายใจ ไม่มีเวลาให้พักหายใจ ไม่มีเวลาให้พักหายใจหรอกนี่นี่นี่
物を言うのは力。
จัดหนัก หนักหนัก
変わらずお前の考えは甘い。
หมัดตรง บึ้ม
俺たちはすでに死んだ存在としている。
ชาร์จ นี่ นี่
俺に干渉するのはやめろ。
เอาไปอีก
死んだ存在？誰がそんなことを。俺はかねてよりこの時のために
ชาร์จอีก ชาร์จ ชาร์จชาร์จชาร์จ
虎視眈々と計画を進めていた。
ไป โดน จบ วิชาเซียน คาถาไม้เซนจูพันกร
真数戦陣頂上化物。
พุทธแปลงบรรพต
今の世を
ข้าจะไม่ยอมให้สร้างความปั่นป่วนกับโลก
これ以上乱すことは許さん。
ในยุคนี้ไปมากกว่านี้อีกแล้ว เอาวะ จัดเซนจูพันกร จบนะ
さすがはま だだ。
S rank สักทีเถอะวะ
この程度では終わる気がせぬ。
สมเป็นมาดาระ แค่นี้ดูท่าจะไม่จบหรือเปล่า S หรือเปล่าอ่ะ มันไม่บอกแรงหอมแหก
やはりこうでないとな。
ต้องอย่างนี้สิ การต่อสู้ของข้ากับเจ้าน่ะ
お前との戦いは。しかもどちらも江戸転生。
แถมเราทั้งคู่ต่างเป็นสัมภเวสีคืนชีพ
半永久的に楽しむことができる。
สามารถสนุกกันแทบจะตลอดกาลเลยล่ะ
こうして俺と戦うことが
ข้ารู้อยู่แล้วว่าการต่อสู้กับข้าเช่นนี้ไม่ใช่เป้าหมายของเจ้าน่ะ
お前の狙いではないことは分かっている。お前の真の狙いは何だ。
เป้าหมายที่แท้จริงของเจ้าคืออะไร
そうだな。
นั่นสินะ
少し昔話をしてやろ
งั้นมาคุยกันเรื่องความหลังกันหน่อย
う。柱間、
ฮาชิรามะ
お前は神樹というものを知っているか。
เจ้ารู้จักพฤกเทวะไหมล่ะ
真珠。
พฤกเทวะเหรอ
まだ人がチャクラというその概念すら持たず、
ในอดีตการ ย้อนไปยุคสมัยที่ผู้คนยังไม่รู้จักจักระ เป็นยุคที่มีการรบราไม่สิ้นสุด
絶え間なく争い続けていたはるか昔、神樹はそんな争いに関わることなく、
พฤกษ์เทวะนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรบรา
ずっと人々から神柱として崇められていた。ある日、
และถูกผู้คนบูชาดั่งเทพโดยตลอด อยู่มาวันหนึ่ง
千年に一度なるという実が神樹に宿った。
เป็นครั้งเดียวในรอบพันปีที่พฤกษ์เทวะออกผล
その実には決して手をつけてはならないという伝承があったが、
มีตำนานเล่าขานกันว่าห้ามให้ผู้ใดแตะต้องผล ของพฤกษ์เทวะ
争いに勝つため
แต่มีเจ้าหญิงองค์หนึ่งกินผลไม้นั้นเพื่อชนะสงคราม
それを口にした姫がいる。名は大筒木かぐや。
นามว่า โอซึซึกิคางูยะ
それが最初にチャクラを持った人だった。
นางคือคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ใช้จักระ
そして
หลังจากนั้น
かぐやの赤子は生まれながらに
ลูกที่กำเนิดจากคางูยะก็มีจักระเช่นกัน
チャクラをその身に宿していた。赤子の名は大筒木羽衣。
ลูกของนางมีนามว่าโอซึซึกิฮาโกโรโมะ
チャクラの教えを説き、
ผู้เริ่มคำสอนจักระต้นกำเนิดแห่ง
忍習を始めた忍びの祖、六道仙人と呼ばれた男。
ลัทธินินจา ชายผู้ถูกเรียกว่าเซียนหกวิถี
争いを止めるために禁断の実に手をつけた人が、
ต้องให้อธิบายไหมว่าภายหลังเกิดอะไรขึ้นกับผู้กินผลไม้ต้องห้ามเพื่อหยุดสงคราม
その後どうなってしまったか説明がいるか。
แล้วมึงไปรู้ได้ไงก่อน
その実に人が手をつけた時より、
หลังจากกินผลไม้นั่น ผู้คนได้ถูกสาป
人は呪われ、
ถูกกำหนดให้เคียดแค้นซึ่งกันและกัน
より憎しみ合うことを決定づけられたのだ。忍びそのものが、
ไม่คิดหรือว่านินจาคือตัวแทนของความโง่เขลานั้น
その愚かさを象徴する存在だとは思わないか。それならばいっそ、
ถ้าเช่นนั้น ย้ายกันไปสู่โลกที่สร้างขึ้นใหม่
大幻術によってやり直した世界へ移り住んだ方が良くはないか。
ด้วยคาถามหาลวงตาไม่ดีกว่าหรือ
それが
สิ่งนั้นน่ะ
それがお前の言っていた先の夢だったのか。
นั่นคือความฝันแห่งอนาคต ที่เจ้าพูดถึงมาตลอดเหรอ
ああ。
ใช่
だが、
แต่
ほんの少し。
ยังไม่ถูกสักทีเดียวนะ
どういうことだ。
หมายความว่ายังไง
すべてをここで話すのは野暮というものだ。ここで言えることは、
มันไม่ใช่สิ่งที่จะเปิดเผยทั้งหมดที่นี่นะ ข้าพูดได้แค่ว่า
それをなすのはオビトでも、
คนที่จะทำสิ่งนั้นไม่ใช่ทั้งโอบิโตะ
他の何者でも、
ไม่ใช่ทั้งใครอื่น
この俺だ。
แต่เป็นข้าคนนี้
なぜだ。
ทำไมกัน
なぜそうなってしまったのだ。
ทำไมเจ้าถึงกลายเป็นแบบนั้นไปได้
お前は。
己の道
นี่คือวิถีที่ข้าเลือก
だ。たとえ誰であろうと指図される義理はない。
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งข้าทั้งนั้น
この際、
ไหนๆก็มาถึงตอนนี้แล้ว
はっきり言っておいてやる。
ข้าจะขอพูดให้มันชัดเจนนะ
お前と未来を語り合う夢の時間はすでに。
เวลาแห่งความฝันที่ข้าเคยพูด เรื่องอนาคตกับเจ้าอ่ะมันจบไปแล้ว
今は、
ตอนนี้
そう。
ใช่แล้ว
このひとときを楽しもう。
มาสนุกกับช่วงเวลานี้กันดีกว่า ตะโกนชื่อป่ะ ไม่ตะโกน หมัดตรง การต่อสู้ของคนรุ่นก่อน จบ แรง เอส ไหม A แรง โอ้โห เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ที่ part นี้แล้วคว้า S ไม่ได้เลย สักภารกิจเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บาย